ນີ້ພີ່ນ້ອງ ຕອນນີ້ກະຊິກັບແລ້ວເນາະ ປ່ຽນຈາກໂຮງໝໍມາກວດຢູ່ຄລີນິກພີ່ນ້ອງ. ນຳຂ້ອຍພີ່ ຢູ່ໃນຖົງ. ສາເຫດບໍ່ໄດ້ມັກນຸ່ງ ບໍ່ໄດ້ມັກໃສ່ເຂັມຂັດ.
ນີ້ ນີ້ກໍຢາກມາ
ເສື້ອສອດເອົາລະ
ມາຫຍັງ?
ທຸລຽນ
ທຸລຽນ
ແມ່ນ
ໄວ້ສົ່ງ
ໝາກໃນກະທົງເຂົາເລົ່າຫັ້ນນະ ໝາກສະໝຸດ ໝາກກະສັງ
ໝາກອີ່ຫຍັງສະໝຸດ?
ໝາກລະມົດ
ໝາກລະມົດ ໝາກສະໝຸດ.
ເອົາ ກໍເປັນນ້ຳຄືໝາກໝີ່ໄດ໋.
ອ້າວ ໝາກທຸລຽນ
ບໍ່ແມ່ນ
ໝາກຂຽບ
ບໍ່ແມ່ນ
ໝາກຂຽບຝຣັ່ງ
ໝາກຂຽບ. ຮອດຄົວແລ້ວພີ່ນ້ອງ
ໝາກຂຽບຍາວໆ ຍາວໆ
ໝາກຂຽບຝຣັ່ງ. ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ກໍມາພົບກັບທີມງານເຮົາຄືເກົ່າ ທີມງານ
<laughs>
ພົບກັບນ້ອງລັດ ແລ້ວກະອ້າຍ Khamseng ຄືເກົ່າພີ່ນ້ອງ.
ແລ້ວກໍໄປແດ່
ແມ່ຍ່າ ມີແມ່ຍ່າ
ກໍຫຼັບ
ຫຼັບແລ້ວ ແມ່ຍ່າ.
ສະບາຍດີເດີພີ່ນ້ອງ ກະມື້ນີ້ກະຊິພາກັນໄປສົ່ງແມ່ໄປກວດເນາະ ໄປໂຮງພະຍາບານ ໄປໂຮງບານ. ແມ່ບໍ່ສະບາຍເນາະ ທັງແມ່ເຖົ້າໃຫຍ່ ແລ້ວກະແມ່ເອງເນາະ. ພາກັນເຂົ້າປາກເຊພີ່ນ້ອງເນາະ ເຂົ້າມາປາກເຊເນາະ. ຕອນນີ້ກໍຮອດປາກເຊແລ້ວແຫຼະພີ່ນ້ອງເນາະ.
ກະເນາະ ແມ່ເຖົ້າ ໂອ້ ແມ່ເຖົ້າ ແມ່ຍ່າຫັ້ນເຈັບອີ່ສັງ ຕື່ນແລ້ວ.
ເຈັບມົດລູກ.
ເຈັບໃນທ້ອງ ເຈັບ ມັນເປັນກ້ອນ.
ເຈັບໃນບ່ອນຫົວເນົ່າ
ຫົວເນົ່າ.
ອີຫຍັງ ອີຫຍັງ
ໃຫຍ່ລາວກໍເຈັບແອວ ເຈັບໝາກກະລັງ.
ໄປກວດເນາະ ວ່າຊິມາແຕ່ວ່ານີ້ເພິ່ນວ່າພີ່ນ້ອງ
ມີນ້າສາວນຳເນາະ ໄປກ່ອນເນາະ. ມາຫຼາຍຄົນເຕີບຢູ່ພີ່ນ້ອງ.
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ລູກຫຼານໝົດທຸກຜູ້ທຸກຄົນ.
ບໍ່ມີເງິນກໍເກັບໂຮມມາແລ້ວພີ່ນ້ອງເນາະ ຈຳເປັນແລ້ວມັນ.
ບໍ່ມີກໍໄປນີ້ແຫຼະ ຢາກຕາຍເນາະ ເຂົາປານນີ້ກໍບໍ່ທັນຢາກຕາຍ.
ມີແຕ່ຜູ້ເຈັບຜູ້ເປັນນະ.
ແລ້ວຄລິບເຮົາບໍ່ໄດ້ສ້າງຮອຍຍິ້ມອີ່ຫຍັງດອກພີ່ນ້ອງ ມີແຕ່ຄົນເຈັບຄົນປ່ວຍເນາະພີ່ນ້ອງ. ນີ້ກໍເຂົາ
ນອນກໍຍັງບໍ່ໄດ້ນອນເນາະ
ກິນເຂົ້າບໍ່ແຊບ ນອນ ນອນ ນອນບໍ່ຄ່ອຍຫຼັບເນາະ.
แม่ใหญ่เด้แม่ใหญ่เจ็บแอว
เจ็บแอวเจ็บหมากระนั่งเจ็บธรรมพันธ์เล่าก็ได้
เออ
จะแนวเป็นเบิด เนาะ โอ้ว่าเป็นหยังปีนี้เนาะมีแต่เจ็บมีแต่ปวดพี่น้อง
เที่ยงอ่ะได้ก็ได้ไปเจ็บก็เจ็บ
บ่ยังก็ดิ้นรนต่อไปพี่น้องเนาะ เอา โตรอดก็เอา
ชีวิตรอดนะ
เอาชีวิตให้รอดพี่น้อง
เจ็บเป็นก็อดเอา
นี่แหละนี่ก็เข้ามาฮอดเมืองปากเซแล้วเนาะ ก็ถือโอกาสเอารถพ่อเฒ่าพอดีเอารถพ่อเฒ่ามาเซพอดีเนาะ เอาสิเอามาส่งแล้วบ่ได้เรื่องใด อันนี้ก็เอารถพ่อเฒ่ามาเอารถพ่อเฒ่าเมื่อบ้านเนาะแล้วก็
อาทิตย์หนึ่งอาทิตย์ปลาย
ทีหนึ่งได้ว่าทีหนึ่งเนาะ
เออ
เออว่าบ่
เบิ่งวันที่13 14 15 16 17
มันเศร้า ประมาณ7 มื้ออาทิตย์หนึ่งสิ
8 9มี19
เอารถเมื่อบ้านเอารถพ่อเฒ่าเมื่อบ้านเนาะนี่ก็สิมาส่งแล้วเนาะ
หนึ่ง
อยากได้อะไรพี่น้องเนาะ Khamseng ก็อยากได้เนาะก็สิเว้านำเราใหม่พี่น้องว่า เราสิให้ลูกให้เต้าอยู่บ่นะซ้ำ
แล้วก็ดาวแหละ
ดาวอันใดเนาะทอกหาเงินทอกเอาทีละน้อยอะไรกันคันว่าเราสิขายให้อะนะ
เออ
เฮาก็อยากได้แน่พี่น้องเนาะ
แล้วก็บ่ได้มีเงินก้อนหลายนะ
มันต้องบ่มีเงินก่อนโลดแหละ <laughs> นี่ก็สิพาแม่ไปกวนนี่ก็เอาเงินเอื้อยเนาะ
เออล้านหนึ่งก็เงินก้อนเท่านั้นแหละ
บ่มีแต่เทศอะไร ลูกก็จะได้จะได้
หาเอานี่แหละ
ดาวเอาหาเอา
นี่ก็เข้ามาเมื่อปากเซเนาะพี่น้องเฮาก็สิแล่นตรงเข้า
โอ้
หยัง
โอ้เอ
สิแล่นตรงเข้า โรงหมอใหญ่เลยพี่น้องโรงหมอแขวงเลยเนาะ
โรงหมอโรงหมอแขวง จำปาสัก
เอาตัวหมอปากเซเลยพี่น้อง สิเป็นจั่งใดก็ ได้ไปเบิ่งนำกันพู้นแหละพี่น้องเนาะ เราก็เดินทางมาตั้งแต่7 โมงกว่าหรือเกือบ8 โมงเนาะ 7 โมงกว่าเนาะตอนนี้ก็9:50
8 โมง
10 โมงตรงพอดีพี่น้องเนาะ
2 ชั่วโมงขี่รถ
ไล่ซะว่า10 โมงซะ
มือใหม่ก็ขี่รถบ่ไวปานใดพี่น้อง
ยังแค่4 นาที บ่แล้วเราก็บ่ทันขับไวเนาะพี่น้องย้านแน่ เราก็บ่ทันได้ถนัดนะ
กำลังขี่หน่อยหนึ่ง
อีกอย่างหนึ่งมันก็อีกอย่างหนึ่งก็มันบ่ทันได้เป็นรถเรา
เออขี่ไวก็ย้านรถหมู่หมุน คันหมุนแล้วแฮ่ง บ่ว่าแต่สิซื้อสิแปลงรถนี่ก็บ่มี
มีแต่ไปถือคุกย่อมไปถือคุกบ่มีเงินเสีย
ไปแล้วจะมาแป้งเอา
เออ
แม่บ่มีเงินจ่ายเฮ็ดแนวใดก็เฮ็ดแหละยอมหมู่แหละ
ขายไร่ขายนามาใส่แล้วก็
ขายหน้าแม่มาใส่
หน้าก็เต็มที่เต็มบ้านนอกผมไปสิไปอยากได้หน้าเจ้าอยู่ตีนผู้ตีนพาน้ำเลี้ยงน้ำผาก
เออ
ได้เท่าไรก็เอา ถุงละ ล้านสองล้านก็เอา
กลัวติบ่ล้านสองล้าน บักหลายนะ ใช้คำว่าบักหลายหนึ่ง
ไล่แหละ
หลายเติบ
ไล่กันไล่หน้าดินทรายเนาะ
เออ
เข้ากับบ่นิยมปานใดหน้าดินทรายครับ
มันแบบ
รถลากก็บ่ได้ไปหอด
ยาก
มันใกล้ จากเส้นทางใหญ่เนาะแล้วก็ลำบากในข้ามน้ำข้ามนองไป
ไปความเจริญ
ข้ามน้ำข้ามห้วย
ข้ามเซ
โอ้โจเซ่สิ
เออข้ามเซซ้ำ
เซ่โดดเนาะ
ข้ามแม่น้ำเซไปพี่น้องแต่มันก็ งามเต็มไปด้วยธรรมชาติเนาะภูผาป่าดงพี่น้องบ้านเฮาก็ม่วนไปอีกแบบหนึงพี่น้อง
ฮอดในเมืองแล้วพี่น้อง
นี่ก็เข้ามาฮอด ขัวแม่น้ำเซแล้วพี่น้อง
เออ สาเหตุบ่ได้มักนุ่งเอ้าบ่ได้มัก <laughs> ใส่เข็มขัด
นี่พยายามมากันเลยเด้อพวกเจ้า
เสื้อสอดออกมาเลย
มาหยัง
มา
ทุเรียน
บ่แม่น
ทุเรียน
ไว้ซั่น
มักในกระทงเขาเล่าหนามักสมุดมักกระสัง
มักอิหยังสมมุติ
หมากละมุด
มักละมุด มักสมมุติ
เอาก็เป็นน้ำคือมักหมี่ไหน อ้าว
นางหมากทุเรียน
บ่แม่น
มะเขียบ
บ่แม่นเป็นน้ำ
มักเทียบขนำ
มะเขียบเออฮอดครัวแล้วพี่น้อง
มักเทียบยาวๆยาวๆเออ
มะเขียบฝรั่ง
อีเมมาอยากหมากหมากเป็นน้ำเป็นน้ำ
มาเขียบฝรั่งตัวข้อยซื้อเมื่อเบิ่งแล้วหั้นบ่
ตัวสุกสมบ้านวาด
เออ
เออด้านเราก็อยาก
ตัวข้อยถือเมื่อหน่วยเดียวนี่ตัวเอามาแต่ปากซองค่ะ
หมากมังกรอันนั้นก็ซื้อเมื่อก็
เด็กน้อยกิน
แม่บ่ได้กินซ้ำเอาให้ เห็นบ่
กิน เราคอยเชื่อไหวเนาะเขาก็ซื้อก่อนเชื่อ อันว่า
เชื่องไว้จนบ่จือ
มาแต่ก็ มาแต่ห้องหม้อมาแล้วก็กิน
กินหน่อยหนึ่ง แต่นั้นก็ด้านกิน
บ่ทันลูกบ่ทันหลานดอกนี่ เบิ่งลูกหลานซ้ำยักษ์ซ้ำมารนี่พี่น้องบุบบับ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 
บ่แล้วบักใหญ่บักใหญ่อะไรก็บ่ได้ไปแม่นได้
แม่นสิรู้จักว่าเออให้แม่ใหญ่
เออ
บ่ได้จัก
ให้มัน
จำหมอแบ่เปิดบ่มีเห็นเฮากินกับปุบปับปุบปับ
ความ
เด็กน้อยเขา
เข้ากัน มันเป็นหยังเป็น
บ่อันนั้น
บ่น้อยดอกใหญ่จักความแล้ว
บ่แล้วมันเป็นเฮาสิเป็น เด็กหน่อยสิไปหยาดกัน
อืม
อยากก็กินก็เฮาก็คอกินในปากก็กิน
จะได้
เข้าไปในเสียเงินบ่
เสีย5,000
จ้ะ
เขาไปจอดอยู่หั้นเด้ออยู่นอกหมู่สิให้เจ้าจอดบ่
ทางนี้ตัวทางเข้า
เออ ฮอดแล้วกรมกองพัฒนาโรงหมอจำปาสักพี่น้อง เขาไปโรงหมอกับป่าช้าช่วงนี้ บ่ได้เข้าไปท่องเที่ยวนำหมู่จักเทื่อ
ไม่ใช่เก็บเงิน
พู้นไปจอดพู้นกัน เต็มแล้วบ่จ๊ะ
ไม่ใช่รถฮะ
พู้นเต็มเรื่อง
ฮะ
เต็มแล้วบ่ อันน่ะผ้าแมสว่าจะซื้อเนาะเมื่อกี้ไปซื้ออยู่พู้นเด้อ
อืม
จอด
จอดเข้าบ้านมีบ่ได้บ่ เต็มเบิดแล้วบ่ พู้นไปพู้นเขาบอก ไปเข้าไป
ใช้แล้วรถพวก
พู้นพู้นพู้น
รถพวกตำรวจพวกมาก่อน
จัก
มีบ่
บ่แม่นติคือสิ
มีแล้ว
เนาะ
ห่วยห่วยคือสิได้เข้าทางอันนี้แท้ เสียวเด้ข้อย <laughs> ไปทางนั้นหน่อยหนึ่งบ่ ตรงตรง ตรง ซื้อเลยซื้อเลย หัวให้ซื้อเลยเราสิออกแนวใดบัดนี้
เปิดประตูอันนี้มันสองเนี่ย
อันแล้ว สต็อปหัว คันนี้เขาสิออกแล้วบ่
ไปฮอดแล้วพี่น้องเนาะก็
อืม อ่ะ
ใช้ละมาถอยดา
จัก
โทรหาเบิ่ง
ข้อยสิไปซื้อผ้าแมสก่อน
ไปซื้อผ้าแมสมาใส่ปั่นกันใส่เด้อมันครบ อะไรพี่น้องเนาะตอนนี้ก็ฮอดแล้วมา
อยากไปถ่ายเบ้าก็ไปละ
พาแม่มากวดเนาะ นี่ก็เขา
รถหลายเนาะยามอันนี้เนาะ
คนเจ็บคนป่วยหลายนะ
หลายอีหลี
ย่านแน่พี่น้องซื้อผ้าแมสมาใส่เนี่ย
ปล่อยให้ขยะเอาไปเผา
ผ้าอนามัยคือสาวพรบ่
อัดคือนักข่าวไว้
ผ้าอิหยัง
อัด
ผ้า
อัดดากอัดปากอัดดัง
ผ้า
ไปนี่ไม่ได้พี่น้องเนาะเป็นอะไรเป็นไง บ่ได้เมารถจิ แม่เด้
อย่าไปถ่ายเบ้าไปถ่าย
ผ้าแมสอยู่ไส
ไปไปไป ลงเลยโลดพอดีได้ไปเอาอยู่พุ่นหาแมทกะ ไปพี่น้อง
ไปเลยไปเลย ไปเลย นี่พี่น้องตอนนี้ก็สิกลับแล้วเนาะเปลี่ยนจากโรงหมอมากวดอยู่คลินิกพี่น้อง นำข่อยพี่ อยู่ในถุง
อืม ไปเดี๋ยวบ่นั่นหรอ
ชิบ
คือเอามาโต๊ะเขาว่านะเฮ็ด
มาเคลียร์ฮะ
มาเปียฝรั่ง
เออ
บอกกินได้จะบอกจะมาถือเอา
ไปพี่น้องไปคุยกันอยู่รถเนาะ
ไหนพี่น้อง
ก็บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะตอนกวดตอนหยังก็มันยามมัน
ตอนกวด ว่ามันเป็นสิทธิ์ของเขา เป็นแบบการรักษาเราบ่ได้ขออนุญาตเขาดอก
เฮา อย่ามันผิดเขาอะนะอยู่นะอยู่บ้านเขาเฮือนเขาเนาะ
เออ แม่น
อย่างพิษเขาบ้านเขาเฮือนเขาเนาะ
ก็บ่ได้ถ่ายพี่น้องก็เลยสิมาเว้าสู่ฟังซื่อๆพี่น้องก็คือกวดแล้วเนาะ
เออ แม่
กวดก็ 3-4 คนหลายคนเติบอะไรแม่เนาะแม่เป็นหยังแม่
สามคน
แม่ก็เจ็บในช่องคอ
บ่พยาธินะเขาว่าหยังแหละ
เขาว่าเป็น
เจ็บในช่องคอเขาก็ว่ากามเชื่อกามเนื้อ
กล้ามเนื้อ มันหดมันยืดบ่ปกติ
ซื้ออยู่นี่บ่
แล้วก็กำเส้น
ฮะ
แล้วก็
ถ้าบอกนี่ก็
เส้นประสาท
ซื้ออยู่นี่บ่ของอ่ะ
ชื่อไม่ใช่ก็ชื่อ
เส้นประสาทกล้ามเส้นประสาท
กล้ามเส้นประสาทไม่ใหญ่นี่
แม่ แม่ใหญ่เอ๊ะเป็นหยังแม่
เราเบิ้งเป็นใด
อาการเป็นแนวใด
เพิ่นเรา
เพิ่นออก เส้นเป็นยังกระดูก ปงก็สิ
ชีนปง
ฉีดปง
เออ
ฉีดปงมันเจ็บแล้ว
แล้วก็ เจ็บ เจ็บแอว
เจ็บแอวเจ็บดวงใจป่านกด ดวงใจแอว
เออ
แต่ป่านกด โยขึ้นกับบ่ได้ จนหมูดึงลูกดึงขึ้นนั่นละ จังนั่งก็ได้
ในเบาแล้วก็เขามานำซื้อ
นั่งแล้วก็ลุกบ่ได้
อวยเขานี่บ่ได้
ได้
มันอยากโทษ
ก็เขาน่ะ
มากวดมากาเบิ่งมาโก้เบิ่งนี่ขละมันชอบ
หาหายาหาหมอ
น้ำ
เช่าบ่เช่าบ่จักนะ
มันชุด
แม่นก็บ่ได้มีพยาธิแทรกซ้อนได้มีแต่ว่ากล้ามเนื้อซื่อๆของอีแม่
ตักนี่ตา
ของอีแม่นี่เบิดเท่าไหร่แม่
300,000
300,000แม่ใหญ่เด้
400,000ป้า
สี่แสนเก้า
400,000 รวมซะ
400,000 500,000เลยซะ
เอาหาแสนแล้วนะ
500,000
500,000กับ300,000ก็8เลยน้องรัดเด้น้องรัดก็กวดคือกันพี่น้อง
เออ สอง เออ
เจ้าเด้
พอดีพอดี
สอง
พอดีหลาน
ก็ทมนี่ก็ได้
หมดพอดี4,000พอดีพี่น้องเนาะ ลงได้บ่วะ
มาขี้แล้วมันตัวใหญ่จักหรอ
ไปใช้ไปผลบ่แม่น
เออบ่แม่น เออ ก็ อาการก็สิประมาณนี้แหละเนาะ ปิดคลิปเลยแล้วพี่น้องเอ้ย
มาแวะซื้อของพี่น้องสิกินข้าวเด้อบัดนี้เนาะ
เจ้าสิให้ข้อยออกทางใดเดี๋ยวนี้
หึบ่ต้องออก
อ้าวบ่ คือสิว่าบ่ต้องออก จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แหน่เด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้ใส่เข็มขัดนิรภัยเจ็บ
ขอบใจหลายๆลูกเอ้ยเบิ่งเด็ดได้
พอ
เป็นกำลังใจ
ได
ให้จบฝากเบิ่งโฆษณานำแหน่เด้อ
ให้ครอบครัวเฮานี่เด้อพี่น้องเนาะ
เป็นกำลังใจให้แม่ในเด้อลูกเอ้
พี่น้อง
ถ้าปิดคลิปแหน่ไปซื้อของกินก่อน
ยแต่ละคน
จะบ่ถา
แม่ได้แม่จะเสียวหยัง
เออ
จักแล้วก็ไปเอาป้าได้เด้อ
ขึ้นล งยากอีกเลย